สวีดัสสวัสดีกันอีกแล้วครับ เจอกับน้ำพริกมะกอกสายเหนือนะครับ มา เบิ่งมาดูกันฮะ
แห้งจี
อันนี้เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่คั่วแห้งเข้าไป
แห้ง คั่ว
กะปิจี หอมแดงหอมขาวจี
น้อย กะปิ
ใส่เกลือนิดหน่อยเพื่อความหนัว แล้วก็โขลกเข้าไปครับ ตุรุกตุกตุกตุรุกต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 ุกโขลกได้ละเอียดปุ๊บใส่บะเขือส้มจีเข้าไป แล้วก็บดละเอียด ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บใส่ปลาฮะต้มสุกแล้วเข้าไป เอาใส่เครื่องเดียวเปาะใส่นักมันจะเค็มเดี๋ยวไตจะบ่ดี ใส่แล้วคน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 เสร็จแล้วก็ เคาะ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 แล้วก็นำใส่ถ้วยเสร็จสรรพ เป็นได <laughs> ธรรมดาที่ไหนคุณ <laughs> นี่เสร็จแล้วครับ นี่เห็นก็ นี่ปิดท้ายด้วย มะกอกน้ำนะครับ ใส่เข้าไปตัว
ใส่มะกอกน้ำด้วยนะครับ
จะล้ำแหมจัดหนักเลยเด้อ
แซ่บกว่าเดิม